ตรีฟิตซ้อมพร้อมเซอร์ไพรส์ทำเอาแฟนๆลุ้นกันระทึกเมื่อแว่วข่าวว่า ตรี ชัยณรงค์ฉายาเจ้าพ่อมาลัยปีกเงินล้าน แห่งค่ายแกรมมี่โกลด์จะมีงานเด็ดๆออกมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับอย่างแน่นอน ล่าสุดตรี ชัยณรงค์โพสต์รูปไปซุ่มซ้อมลีลาแดนซ์อย่างหนัก สลับกับเข้าห้องอัดเสียงอย่างต่อเนื่อง แน่นอนเจ้าตัวอัพรูปลงโซเชียล อัปเดตให้แฟนคลับได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง แต่ที่ทำเอา FC เห็นแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับตรีสไตล์ คือโชว์หน้าสดไร้เมคอัพ ใส่เสื้อแขนกุดขณะอยู่ในห้องซ้อมเต้น โชว์กล้ามแขนชัดๆ lean ๆ ลุคนี้น่ารักน่ามองไปอีกแบบ หลายคนคอมเมนต์ว่า อยากให้ตรีใส่เสื้อแขนกุดแบบนี้ร้องเพลงบ้างน่าจะปังปุริเย่ เรียกว่าสถานการณ์อะไรต่างๆ ผ่อนปรนขึ้น ตรีก็จัดเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ ครั้งใหญ่ อ้าวแฟนคลับก็ติดตามสนับสนุนให้กำลังใจกันอย่างเหนียวแน่นกันต่อไป รอชมและรอฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดของตรีกลางเดือนกันยายนนี้แน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วย แล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย มาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ